นานารู้ว่าหลายคนอยากถามเรื่อง เพื่อนรักของนาที่สุด จริงๆแล้ว เข้าใจเพื่อน เข้าใจมากๆ เข้าใจว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไง และทุกอย่างมันก็คือ มันก็มาจากการกระทำของเราเองอะค่ะ ซึ่งก็ ถ้าวันนี้เพื่อนจะ ตัดสินใจแบบไหน นานาเข้าใจ เข้าใจมากๆ แต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่ง อยากจะขอโอกาสแล้วก็อยากจะขอโทษ บางทีมันก็เหมือนแบบไม่อยากประดิษฐ์อะไรเลยนะนานาแค่อยากจะบอกบางทีมันก็เหมือนแบบ มันเข้าตาจนนะไม่รู้ใครจะ โอ้ ก็อะ อยากให้เพื่อนรับโทรศัพท์ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส แต่นาเข้าใจนะนาเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ ความผิดของเพื่อนแต่สุดท้ายแล้ว มันเป็นความผิดของเราแล้วก็ วันนี้มันมาถึงก็เพราะการกระทำของเราเองเพราะฉะนั้นก็ อันนี้แค่ถ้ามีโอกาสก็ อีกสักครั้งหนึ่ง อยากจะบอกว่าเพื่อนคนนี้ผิดไปแล้วอะ ค่ะ ก็ ไม่ว่าอะไรก็ตามอย่างที่บอกนะคะว่าอะไรจะออกมามากกว่านี้หรืออะไรก็ตามนานาก็พร้อมรับอยู่ตรงนี้แล้วก็ รับในสิ่งที่ตัวเองทำ ตั้งหลักค่ะใช่ตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักแล้วก็ พยายามจะ ปรับปรุงแก้ไขไม่นิ่งนอนใจ เอาจริงวันนี้นานาพยายามไม่อยากร้องไห้ไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่ามัน ไม่ คือจะบอกว่า ถ้าถามวันนี้จริงๆนะนานาแค่รู้สึกว่าวันนี้เองอ่ะมันมีอยู่แค่ หนึ่งคนที่มันจะเป็นแบบ ที่มันเป็นแบบ เป็นเหมือนไพ่ใบสุดท้ายอะ ก็ ผิดก็ว่าไปตามผิดนะนานาก็เข้าใจ เห็นใจเพื่อนมากๆเห็นใจรู้สึกผิดเห็นใจแล้วก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่ามัน อย่ามึงทำกับกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าเพื่อนจะต้องคิดแบบนั้นกับนานาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ถ้ามึงพูดกับกู ทำไมมึงไม่พูด และอะไรที่มึงจริงใจบ้างทำไมมึง ไม่พูด ถึงวินาทีนี้ทำไมมึงก็ยังไม่พูดทำไมต้องให้กูรู้เองทำไมมึงไม่บอกกู คือพูดจริงๆนะก็ยอมรับแหละว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลัวเสียเขาไปแล้วก็เข้าใจถึงความเจ็บว่าเพื่อนจะเจ็บแล้วก็เสียใจมากขนาดไหน แล้วก็ผิดหวังขนาดไหนพี่เจนี่เสียใจค่ะเพราะว่า
คิดว่าเขาก็คงอกหักเหมือนกันนะ
พี่เจนี่เสียใจเพราะว่า พี่นานาไม่ได้บอกความจริง แล้วก็ พี่นานาทำในสิ่งที่ผิดมากๆแล้วก็ ให้แทนที่จะให้เขารู้เองแล้วบางทีพอเขามารู้ ไม่ได้รู้จากเราอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้ทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้นานาพยายามจะยิ่งรู้สึกว่า มันหนักขนาดไหนอะยิ่งต้อง ฮึบขึ้นมาให้เร็วที่สุดเพราะมัน
มันคือผลของการกระทำมีคนบอก
ก็คือผลของการกระทำ
เอาจริงนะที่วันนี้ขำได้อะเพราะมันผ่านมาหลายวันแล้ว ไม่งั้นอะพี่เล่าไม่ได้จริงๆนะ
แล้วเมื่อเช้าทำไมตาบวม
มันก็จะมีอัพกับดาวมันก็จะมีขึ้นมีลงเหมือนคนที่แบบคบกับแฟนแล้วอกหักแฟนบอกเลิกเลิกแล้วเลิกอีก เลิกแล้วเลิกอีกมันก็จะเจ็บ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 อยู่แบบนี้
โอเคพอ 1 ล้านค่อยเล่าใช่ก็บอกแล้วอย่าเพิ่ง
เอาต่อโอเค นี่ก่อนขึ้นมาไลฟ์นี่อ้วกไป2 รอบแล้วนะ เครียดมากอ้วกจริงๆไม่ได้อ้วกโกหกอ้วกแบบมีหลักฐานอะไม่เคยรู้สึกว่าการมาไลฟ์ต้องแบบประหม่าเท่าวันนี้เลยอะ คือปกติเวลาไลฟ์ก็เราก็ยังสบายๆแต่แบบรู้สึกว่าแบบ มันเจ็บชีวิตจริงมันเจ็บมันก็เลยแบบ ไลฟ์ไปด้วยแบบยิ้มไปด้วย
ยิ้มแห้ง
ยิ้มแห้งๆแต่ปากไม่แห้งค่ะปากเราชุ่มชื่น
ให้ปากไม่แห้งไง
ปากชุ่มชื่นมาก
แต่อย่าร้องไห้แบบแห้งนะ
อุ้ย อุ้ยอันนี้เราจะไม่พูดถึงค่ะเพราะพี่เป็นนักแสดง พี่รู้ว่า มันต้องร้องไง <laughs> อย่าได้ยินกันนะคะ พี่พูดเบามากเลย อย่าได้ยินกันนะ
อุ้ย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 
ความคิดมันออกมามันก็เลยเอ่ยเป็นวาจา
แพ้เสียงในหัวใช่ไหม
มันเป็นแค่เสียงในหัว ที่หมื่นล้านคำก็พูดไม่ได้ จริงๆมัน ไม่มีคำพูด แพ้เสียงในหัวโอ้โหแพ้มากเลยอะ มันเป็นเสียงในหัวที่มีเพื่อนอีกหลายคนที่มันอยู่ในนี้แล้วก็ จนแบบ พูดออกมาบางทีมัน ปิดไม่ทันเนาะ พี่เป็นคนที่รักษาสัญญาค่ะถ้าพี่บอกคุยก็คุยค่ะน้องอยากจะถามอะไรพี่เดี๋ยวพี่จะเล่า
หนูบอล1 ล้านนะคะ
รับสายเพื่อนยังคะยังค่ะ
พอแล้วค่ะ
เอาเหรอ
พอแล้วค่ะแค่นี้พอก่อนค่ะ
ยังค่ะน้องพี่ยังไม่รับเลยหมดไปเท่าไหร่พี่หมดไปเยอะเนาะพี่ถึงมาไลฟ์อะค่ะ เอาจริงนะน้อง พี่ว่าเรื่องของจะกี่หลักจะตัวเงินจำนวนเท่าไหร่อ่ะ มันก็ไม่เท่ากับความรู้สึก เนาะต้องบอกว่า30 ปีอ่ะ น้องว่าไงอ่ะ30 ปีที่คบกันอ่ะ
เจ็บมาก
มากกว่าใครบนโลกใบนี้ที่คบอ่ะ
แกอย่า
มันเลยรู้สึกไง คือจะบอกวันนี้เจนไม่รู้สึกเลยมันก็สตรอเบอรี่ไปนิดนึงเนาะ ก็ มันก็นิดนึงอ่ะเจ็บ
แต่นกอยู่ข้างพี่ตานะ
ไม่ต้องอยู่แล้วตอนเนี้ย ไม่ต้องมาอยู่ข้างพี่
จะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่รู้ เอาจริงตอบไม่ได้เลยคือมันไม่ใช่พี่คนเดียวไงวันนี้คือเราต้องแคร์คนอื่นด้วย เราต้องฟังความเพื่อนๆคนอื่นด้วยถ้าวันนี้จะให้พี่ jump in ลงไปคนเดียวมันก็ ตลกอ่ะวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบเอ้ยเราแบบงอนกันเรื่องขำๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะค่ะวันนี้มันกลายเป็นเรื่องที่มีคนที่เขาเจ็บจริงๆเดือดร้อนจริงๆพี่ก็เลยรู้สึกว่า วันนี้พี่ก็ต้องเลือกอะไรบางอย่างเพื่อ ให้ทุกคนสบายใจ ไม่ใช่แค่คนที่เรารักสบายใจบางทีมันก็เจ็บมันเจ็บไปหมดทุกคนเจ็บหมด ทุกคนโดนหมด พี่โดนจนอ้วกพี่แบบมันเจ็บจนมันแบบเครียดในชีวิตไม่เคยเครียดจนแบบพี่อ้วกอะ อ้วกคืออ้วกอ้วกพุ่งมาจริงๆแล้วพยายามกินข้าวก็อ้วกอีกอะ
อืม
คือเจ็บอย่างนั้นอะ
หนักมากพี่เจน
คือ อย่าใช้คำว่าร้องไห้บางทีเราเจ็บจนคำว่าร้องไห้ก็ไม่พอมันช็อก มันช็อกจริงๆอะ